สวัสดีครับ ผมโจนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่LEELA CARSCENTER ซอยศรีนครินทร์สามสิบเอ็ดนะครับ สำหรับลูกค้าคนไหนที่กำลังหารถตู้แต่ง VIP แอร์ไมโครบัสสวยๆ ราคาเบาๆ ราคาไม่เกิน ห้าแสน ผมมีแนะนำอยู่คันหนึ่งครับ คันนี้เลย Toyota Commuter สองจุดห้า High Roof นะครับ ปี สองพันสิบสาม ภายในแต่ง VIP ทำเครื่องเสียงมาแล้ว แอร์ไมโครบัสแต่งเต็มนะพี่นะ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ว่าตัวนี้ของแต่งมีอะไรบ้างนะครับ เบาะ VIP สามแถว เก้าที่นั่งนะครับ ตัวนี้ สวยๆเลย ภายในภายในตัวนี้ตกแต่งเป็นโทนสีครีมนะครับ โทนสีครีม เดี๋ยวลอง ดูภายในครับพี่แอร์ไมโครบัสตัวนี้นะครับผมภายในแต่งสวยมาก มีชุดเครื่องเสียงมาให้นะครับผมชุดเครื่องเสียงชุดใหญ่ ตู้ซับ วิทยุ ทีวี นะตัวนี้แอร์ไมโครบัส นะครับผมตัวนี้ เราลองดู ลองดูที่คนขับครับพี่ คอนโซลสวยนะพี่นะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีครับพี่ตัวนี้ ตัวนี้ที่พิเศษเลยพี่ มีกล้องถอยมาให้ด้วย นะครับผมใส่ปุ๊บเห็นด้านหลังเลยพี่ใส่เกียร์ถอยเห็นด้านหลังได้เลยนะครับ ตัวนี้ วิทยุจอสัมผัสนะครับ แล้วก็มี ปีมาให้สองตัวนะครับผมขับ ขับเสียงซับนะครับ ตัวนี้ ทีวีพับสไลด์ไฟฟ้าครับตัวนี้ ออปชั่นครบมากๆนะพี่นะตัวนี้ ในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ VIP ได้แอร์ไมโครบัสได้เครื่องเสียงได้ V เต็ม ได้เบาะ หนังเก้าที่นั่งสามแถวนะพี่ตัวนี้ มีผ้าม่านให้รอบคัน มีฟิล์มให้รอบคัน รถสวยพร้อมใช้งานสวยมากครับพี่ตัวนี้เดี๋ยวเราลองพาไปดูรอบคันกันครับ ลองดูสีรอบคันครับพี่ สีสวยสีเนียนนะพี่นะ ไม่มีการชนหนักรับประกันโครงสร้างตัวถังให้ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำครับตัวนี้ เดี๋ยวเราลองมองภายในจากด้านหลังครับ อ่าลองดูจากด้านหลังนะครับ ตัวนี้ มีตู้ซับให้แล้ว เนาะมีตู้ซับให้แล้ว เบาะหนังนะครับผมแอร์ไมโครบัสลองมองจากด้านหลังซูมเข้าไปครับพี่หรูหรามากตัวนี้ ในราคางบเบาๆนะพี่นะ เครื่อง สองพันห้า ดีเซล ป้ายฟ้าแท้ สวยมากๆครับตัวนี้ เหมาะสำหรับ ใช้งานในครอบครัว นะครับผมใช้งานในครอบครัวหรือว่า พี่เอาไปวิ่งรับจ็อบงานเสริมหรือว่าวิ่งงานที่ไหนก็ได้นะพี่นะตอบโจทย์ตรงครบทุกสเปคนะครับตัวนี้ ใช้เงินออกละเพียง เก้าพัน บาทครับ ใช้เงินออกละเพียง เก้าพัน บาทผ่อนเจ็ดปี งวดผ่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าไม่ถึงหมื่นครับผมผ่อนเบาๆรถตู้ VIP ดีเซลปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองพันห้า รถสวยตัวนี้ได้ล้อแม็กด้วยนะครับผมได้ล้อแม็ก ได้ยางยางหนาๆดอกลึกๆนะพี่นะใช้งานต่อยาวๆ ตัวนี้สวยมากครับเราดูที่คอนโซลภายในด้านหน้านะพี่นะเจ้าของเก่าดูแลอย่างดีครับผมตัวนี้ สวยเหมาะสำหรับทุกการใช้งานนะพี่นะตัวนี้ราคาเบาๆราคาพิเศษ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ที่อื่นหาไม่ได้หาได้ที่นี่ที่เดียวพี่ LEELA CARSCENTER รถตู้ VIP ราคาเบาๆป้ายฟ้าแท้ ใครที่กำลังหาอยู่นะพี่นะผมแนะนำคันนี้เลยครับผมแนะนำเลยนะใครสนใจ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ LEELA CARSCENTER อยู่ซอยศรีนครินทร์สามสิบเอ็ด นะครับหรือโทรติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ สี่ นะครับโทรมาได้เลยนะพี่นะผมยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสครับผม ครับวันนี้ขอลาไปเท่านี้ครับพี่ครับ สวัสดีครับ